จะพามาติดตามในรายละเอียดค่ะ เพราะว่าถึงแม้จะมีการออกประกาศมาว่าถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือว่าได้มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อหรือว่าเสี่ยงติดเชื้อเนี่ยควรที่จะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดตรวจได้ฟรีนะคะ เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวกันออกมาเพิ่มเติมในรายละเอียดจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 โดยท่านโฆษกนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินค่ะ ที่บอกไว้ว่าณเวลานี้เนี่ยอยากจะให้ใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่ากรณีที่มีการพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ภาครัฐก็ประกาศให้กลุ่มที่เคยไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยเฉพาะที่ตลาดกลางกุ้ง ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมสังเกตอาการ ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติโดยเฉพาะอาการโรคระบบทางเดินหายใจ ไข้ ไอ เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ได้ฟรีนั้น ประชาชนตกใจค่ะ แล้วก็แห่เข้ารับการตรวจหาเชื้อในโรงพยาบาลจำนวนมาก เพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาคือภาระงานล้น แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยไม่ได้ตรวจฟรีนี่นาถูกเรียกเก็บเงินด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็เลยขอชี้แจงว่าณเวลานี้อย่าเพิ่งตกใจกันขอให้สังเกตอาการกันก่อนนะคะ คนที่จะเข้าเกณฑ์ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดฟรีเนี่ยจะมีข้อกำหนดคือต้องมีประวัติเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วง 14 วันก่อนจะมีอาการ เช่น เดินทางมาจากเขตติดโรคหรือพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่องประกอบอาชีพที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางมาจากเขตติดโรคหรือพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่อง สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยยืนยันเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน นอกจากนี้ก็ต้องมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งของโควิด-19 นั่นคือไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่ได้รับรส นอกจากนี้ กลุ่มผู้ป่วยปอดอักเสบที่มีประวัติอย่างใดอย่างหนึ่งคือใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยโควิด-19 เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบที่รักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้น เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบที่หาสาเหตุไม่ได้ อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่ระบุมาข้างต้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้ารับการตรวจรักษาได้ฟรีที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองประกันสังคมและราชการค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครเข้าเกณฑ์เสี่ยงก็อย่าลืมนะต้องสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง เดินทางด้วยรถส่วนตัวเพื่อเข้ารับบริการ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่สายด่วนของสปสช.หมายเลขโทรศัพท์ 1330 แต่ถ้าเกิดไม่มีความเชื่อมโยง ต้องการที่จะเข้ารับการตรวจอันนี้จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายเองสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ยังคงต้องย้ำนะคะ ขอให้ทำตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ